วเบอร์สี่เป็นผัวไผ อย่าเลื่อยไอ้น้ำมากี เอาหัวแขวน้องไปอ้อยไฟ ขึ้นป่าเมียมา ย้อนน้องเป็นสาเหตุหัวใจ น้องคงบาปแห้งได้อายที่ต้องกลายเป็นตัวปัญหา มันบ่ดีดอกน้องบอกด้วยความห่วงใย คงบ่มีภัยฮักอายสามีกับลูกอายแล้ว โอ้ต่ออยู่นะก็ต้องทักมา
ครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์มารีวิววันนี้เป็นตู้บลูทูธนะครับวันนี้โอ้โหหลายใบเลยนะครับจัดส่งอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้นะครับจะเป็นตัว sub bass 10 นิ้วนะตัวนี้ 10 นิ้ว 1 ดอกนะครับกลางจะเป็น 6 นิ้วแหลม 4 นิ้วนะครับก็จะเป็นตู้ไม้อัดแท้นะครับตัวนี้นะครับเสียบไฟบ้านได้นะครับเสียบไฟบ้านก็ใช้ปลั๊กตัวนี้ที่แถมไปนะครับเสียบไฟบ้านก็เปิดใช้งานได้เลยหรือจะใช้ไฟรถยนต์นะครับแบต 12 โวลต์ก็คือรถยนต์ทั่วไปมอไซค์ก็จะใช้ 12 โวลต์นะครับหรือว่าจะ 24 โวลต์สำหรับรถบรรทุกรถ 6 ล้อรถแมคโครรถไถจะเป็น 24 โวลต์ก็จะมีหัวแปลงให้ ปึ๊บแบบนี้ลูกค้าไปต่อสายเข้าแบตเอาก็ใช้ทั้งแบตทั้งบ้านได้ตัวนี้ไม่มีแบตในตัวนะครับลูกค้าจะต้องเสียบปลั๊ก ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กไฟบ้านหรือว่าจะปลั๊กรถนะครับเสียบได้เลยบอร์ดก็จะเป็นตัวนี้นะครับ D900 ตัวนี้จะเป็น 50 วัตต์บวก 50 วัตต์บวก 100 วัตต์ตัวนี้จะเป็น 100 วัตต์ขับเบสกลาง 50 วัตต์นะครับผมประมาณนี้จะใช้ไมค์ได้นะครับมีช่อง Echo ให้มี Input In นะครับสำหรับ ต่อกับ โทรทัศน์หรือว่า CD ข้างนอกนะครับเอาเข้ามา Input อันนี้นะครับ แล้วเครื่องก็เล่นบลูทูธได้เลยนะครับเชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้การ์ดได้ครบวงจรเลยสำหรับบอร์ดตัวนี้นะครับเราก็มา ใส่กระดอก sub 10 นิ้วให้ 1 ดอกนะครับแล้วก็กลาง 2 ดอกแหลม 2 ดอกตู้ไม้อัดแท้นะครับตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ที่แถมไปนะก็มีรีโมทนะรีโมทก็ไว้ลดเสียงอะไรประมาณเนี้ย สายต่อเข้าแบตแล้วก็สายเสียบไฟปลั๊กบ้านนะครับไปถึงลูกค้าเสียบไฟบ้านเชื่อมต่อบลูทูธก็ใช้ในงานได้เลยถ้าใครไปใช้ในรถก็ไปเสียบตรงนี้เอานะเสียบตรงนี้แล้วก็ไปต่อกับแบตรถเอานะครับผมประมาณนี้นะครับตัวนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 3,900 นะครับรวมส่งเก็บปลายทางถึงหน้าบ้านนะครับตู้จะเป็นไม้อัดแท้นะครับ sub 10 นิ้วนะครับไม้อัดแท้นะครับ ไม้อัดแท้ยิงสีระเบิดแบบนี้นะครับสวยๆงานๆเนียนๆแบบนี้นะครับผม นะครับเดี๋ยวจะวัดตู้คร่าวๆเพราะว่าตอนนี้มันจะใหญ่นิดนึงแต่ว่าอนาคตเดี๋ยวเราจะลงเล็กๆลงกว่านี้นะครับผมอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นรุ่นเหมือนเดิมเลยจะมีตะแกรงนะครับ sub 10 นิ้วเหมือนกันกลาง 6 แหลมนะครับคู่เหมือนกันแบบนี้นะแต่ตัวนี้จะเพิ่มตะแกรงนะครับแล้วก็ย้ายบอร์ดจากที่เปิดด้านหน้านะครับเอามาไว้ด้านบนนะครับแล้วก็เพิ่มหูยกนี่เพิ่มเป็นหูยกนะครับตู้หนึ่งก็20 โลได้นะครับประมาณ20 โลนะครับผมนะครับใครเอาตัวนี้ตะแกรงก็จบอยู่ 4,500 รวมส่งเก็บปลายทางถึงหน้าบ้านนะครับราคานี้ก็รวมส่งให้เรียบร้อยค่าขนส่งเนี่ย300-400 บาทนะลูกค้าเราออกให้เรียบร้อยแล้วนะเราออกให้เรียบร้อยแล้วหรือใครบอกว่าผมพร้อมโอนโทรเข้ามาเรามีราคาส่วนลดให้สำหรับคนที่พร้อมโอนวันนี้เดี๋ยวผมต้องจัดส่งประมาณกี่ใบเนี่ยข้างล่างอีก5ใบนะครับจากคลิป เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปเราจะมีใบเล็กๆให้ดูด้วยนะครับสำหรับใบเล็กๆมันจะไม่มีดอกซับนะแล้วก็ติดตามไว้นะครับใครที่บอกว่า10นิ้วมันใหญ่ไปเรากำลังทำซับ8นิ้วแหลม4นิ้วนะ ซับ8นิ้วแหลม4นิ้วกลาง4นิ้วแล้วก็แหลม2นิ้วนะเราก็พยายามจะทำให้เล็กลงเพราะบางคนบอกโอ้มันใหญ่ไป20โลขนลำบากเดี๋ยวมารอชมนะครับ8นิ้วซับ8นิ้วแล้วก็ซับ6นิ้วนะกำลังมานะครับติดตามชมไว้เลยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะพาไปดูพันกว่าบาทพันกว่าบาทจะได้แบบไหนเดี๋ยวมาตามชมกันวันนี้ก็ส่งงานลูกค้าทั้งหมดกี่ใบเนี่ย5ใบใช่ไหม นี่ครับตู้เราก็จะประมาณนี้นะใครอยากได้แบบ ราคาไม่แพง 3,000 กว่าบาทผมก็แนะนำตัวนี้นะแต่ว่ามันจะโล้นๆอันนี้เขาเรียกว่าดิบๆเถื่อนๆเลยนะดิบๆเถื่อนๆก็จะเป็นแนวนี้เลยแต่ถ้าใครบอกว่าอยากได้หรูหราขึ้นมาอีกนิดนึงมีตะกงตะแกรงกันเด็กจิ้มดอกอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้แล้วตัวเปิดมาอยู่ด้านบนแล้วแต่ความถนัดนะบางคนบอกว่านั่งกินเหล้ามันอย่างนี้มันก็ถนัดเนาะแบบนี้มันก็ต้องยืนมาเปิดนะแต่ว่าราคามันแพงขึ้นมันทำยากขึ้นนะเพราะว่าเราต้องมากั้นห้องต้องมาซ้อตรงเนี้ยมันจะยากขึ้นแล้วก็เราใส่หูยกให้ใส่ตะแกรงให้ก็จะแพงขึ้นลูกค้าก็เลือกเอาเลย 3,900ได้ตัวนี้ นะ3,900ได้ตัวนี้ดังเท่ากันนะเสียงดังเท่ากันตู้สูตรเดียวกันบอร์ดเดียวกันดอกจะตัวเดียวกันดอกจะมีเนี่ย จะมี no logo กับมีโลโก้แล้วก็จะมีหน้าม่วงกับหน้าดำนะครับลูกค้าไม่ต้องซีเรียสนะสเปคเดียวกันนะครับผมประมาณนี้ ตู้กว้างก็ประมาณเนี้ยครับ60สูงอ่ะสูงก็ประมาณ40นะครับแล้วก็ลึกก็ประมาณ30นะสำหรับ10นิ้วกว้างประมาณ60เดี๋ยวผมอาจจะบีบอีก 2-3 เซนนะครับเพื่อให้มันเล็กลงกว่านี้อันนี้มันยังใหญ่อยู่นะครับผมประมาณนี้อ่ะ มันมีใช้ไม้ได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวลองใช้ไม้ เนี่ย เช็คเช็คติดไหม เช็คเช็ค เดี๋ยวลองระบบไมค์ให้ฟังนะไมค์ไม่ได้แถมไปนะครับ
เช็คทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบ
มันจะมีเร่งเสียงไมค์นะ แล้วก็ปรับ Echo เราไม่ใช้ Echo ก็ได้เช็คทดสอบทดสอบ ไมค์ไม่ค่อยดีเช็คทดสอบ ก็จะมีปุ่มเร่งไมค์นะตัวนี้เร่งไมค์นะแล้วตัวนี้เร่ง Echo อันนี้ไม่มีไมค์
ไม่มี Echo 1 2 3 4 5นะก็ร้องเพลงเล็กๆน้อยๆได้เลยนะฮะในบ้านในห้องลั่นแน่นอนนะครับหรือว่าจะนอกบ้านข้างบ้านนะนั่งปาร์ตี้สังสรรค์นะครับออกแคมปิ้งก็ใช้ได้เลย 3,900 4,500 เลือกเอา
เนี่ยเดี๋ยวฟัง Echo เราก็เปิด Echo ไปนิดนึง
เช็คทดสอบทดสอบ1 2
มี Echo ให้ด้วยตัว
เช็คทดสอบเช็ค one two
นะแล้วก็บอร์ดปรับผมยังไม่ได้อธิบายบอร์ดปรับบอร์ดปรับมันจะมีเห็นไหมครับ ตรงนี้จะปรับกลางกับแหลมนะของแหลมอันนี้จะเป็น volume sub sub เลือกความถี่นุ่มแข็งได้อีกนะครับตัวนี้บอร์ดตัวนี้มันจบไงครับมันมี sub แยกให้กลางแหลมก็ปรับตรงนี้นะครับอันนี้เสียงรวมนะ
ที่เคยก็เศร้าก่อนแล้ว
ตรงนี้ปรับ sub เร่ง sub ต่างหากนะครับมันก็จะแยกกันนะครับคือบอร์ดตัวนี้คุ้มค่ามากนะครับคุ้มเลยนะครับใช้ได้ครบวงจรนะครับราคา 3,900 รวมส่งเก็บปลายทางถึงหน้าบ้านนะครับแล้วก็ตัวนี้ 4,500 เดี๋ยวท้ายคลิปไปดูตัวเล็กกันนะครับ เดี๋ยวเราลองฟังเพลง sound ดนตรีกันบ้างนะครับ sound หนัง เห็นไหมครับว่ามันเร่ง sub แยกกันนะครับ โอเคประมาณนี้นะเราปรับ sub แยกได้เลยนะครับผมก็ ดังดีพอสมควรในงบนี้นะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวมาดูตัว 4,500 ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอยากได้สวยๆมีตะกงตะแกรงหูยกก็จบ 4,500 ไม้อัดแท้นะครับสีระเบิดจบๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ 3,900 นะครับงานโล่งๆดิบๆนะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปมาดูตัวเล็กกันบ้างนะครับ มาตัดมาท้ายคลิปตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็น6นิ้วนะ 6.5 นิ้ว2ดอกแหลม1ดอกนะมีเครื่องเล่นให้เรียบร้อยนะมีรูไมค์ให้เรียบร้อยเหมือนกันไฟบ้านไฟรถเหมือนกันนะอันนี้เสียบไฟบ้านอยู่นะถ้าใครใช้ไฟรถก็ใช้สายไฟรถที่แถมไปนี่ก็ไปต่อกับไฟรถได้เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับนี่ เนี่ยตัวนี้6นิ้วแหลม1เริ่มที่ 1,299 บาทนี้ราคารวมส่งเก็บเงินปลายทางให้เหมือนกันไม้อัดแท้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น8นิ้วนะจากนี้6นิ้วนะตัวนี้เป็น8นิ้วแหลม1นะครับเพิ่มอีก200ก็เป็น 1,499 ตัวนี้ก็ขายดีนะครับแล้วก็ ลูกค้าบอกแหลม1ไม่สะใจเราทำแหลม2ให้ตัวนี้ 6.5 นิ้วแหลม2 1,450นะครับเก็บปลายทางถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้6นิ้วนะครับแหลม2ไอ้8นิ้วตัวนี้จะเป็น8นิ้วแหลม2นะในตัวที่ไม่มีซับเนี่ย8นิ้วแหลม2ตัวนี้ขายดีที่สุด 1,650 รวมส่งเก็บปลายทางนะครับนี่ไฟบ้านได้ไฟรถได้ตัวนี้ไม่มีแบตในตัวนะครับตัวนี้ไม่มีแบตในตัวนะสนใจเบอร์โทรตามด้านล่างได้เลยนะครับ0825406540นะครับผมเดี๋ยวฟังไปทีละเครื่องนะ 1,299 ก่อน ต่อมาฟังเสียง8นิ้วแหลม1 1,499โอเคนะครับใครชอบแหลมดอกเดียวนะครับก็ 1,299 6.5 นิ้วนะครับ 1,499 8 นิ้วนะครับผม อันนี้จะเป็น 6.5 นิ้วแหลม2นะครับผม 1,450 เก็บเงินปลายทาง นะครับไม่ว่าจะเป็น เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ USB ได้นะครับเชื่อมต่อเอาโทรทัศน์นะครับที่มีสายขาวแดงนะครับเอามาเสียบได้ CD อะไรโน้ตบุ๊กนะครับเอามาเสียบได้นะสำหรับจะเปิดเครื่องนี้นะครับก็เล่นได้ดีตัวที่ขายดีที่สุดเลยนะครับตัวนี้ 1,650 นะครับ8นิ้ว2ดอกแหลม2ดอกนะตัวที่ขายดีอันดับ1เลยจะเป็นตัวนี้นะครับบายฟังเสียงตัวนี้กัน
DJ Art Sound Demo.
ชอบตัวไหนเล่นตัวนั้นตามงบประมาณของเรา ถ้าสมมติว่าไม่อยากใหญ่โตอะไรมาก 1299 นี่ก็โอเคแล้ว แต่บอกอ้าว1299แต่อยากได้ดอกใหญ่หน่อยก็เป็น 8 นิ้วนะครับ จาก 6 นิ้วขยับเป็น 8 นิ้วก็ 1499 ส่วนใครบอกว่าโอ้โหแหลมดอกเดียวผมไม่ชอบผมอยากได้แหลม 2 ดอก อันนี้มันแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ผมทำขายไปเนี่ยเป็น 200-300 ใบแล้วตั้งแต่เดือนนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ 6 นิ้วแหลม 2 8 นิ้วแหลม 2 ถ้าจบสุดก็ไปตัวนู้น แล้วก็ถ้ายังจบไม่สุดก็ไปรุ่นนู้นเลย ตามที่รีวิวไป ไปรุ่นที่มี sub bass เลยตัวนี้ sub bass 10 นิ้วนะครับ พร้อมกลางพร้อมแหลมตัวนี้แยก sub ในตัวก็ 3,900 นะหรือจะอัปเดตเป็นตัวมีตะแกรงนะครับ ตะแกรงปุ๊บมีหูยกนะบอร์ดอยู่ข้างบนตัวนี้ 4,500 รวมส่งเก็บปลายทาง ติดตามไว้ด้วยละกัน เดี๋ยวเราจะมีตัว sub bass 6 นิ้ว sub bass 8 นิ้วแบบนั้นนะ กลางจะเป็น 4 นิ้ว แหลมจะเป็น 2 นิ้วมาให้รับชมกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยจูบินเตอร์ก็เราเพียงเท่านี้เบอร์โทรตามด้านล่างนะจ๊ะอยากได้ชุดเล็กชุดใหญ่นะครับ ตัวนี้จะมีรีวิวเต็มนะครับ ตัวนี้จะเป็นรีวิวเบื้องต้นนะครับผมตัวนี้ก็ขายดิบขายดีมากเลย อยากได้ตัวไหน แจ้งเข้ามา วันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับวันนี้เราก็ทำงานเล็กๆให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันบ้างนะครับ วันนี้ลาเพียงเท่านี้นะ